อ่ะอย่างเมื่อกี้ที่บอกไปนะคะ จะมีเรื่องของ Gworld เป็นเขาเรียกว่า Social Network แบบใหม่รูปแบบใหม่ที่ทุกคนต้องตะลึงนะคะ
อืม
วันนี้นะคะก็เลยส่งป๋าเต็ดนะคะ ไปทัวร์บรรยากาศการแถลงข่าวของ
ต้องไหว้ด้วย
Gworld วันนี้ไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะ
ป่ะไปดูเลยค่ะ
Gworld มันน่าเล่นอย่างไรและทำไม
อ๋อ อืม
เราต้องเข้าไปอยู่ในนั้นคะป๋า
มันเป็น three D Social Network ใน Gworld เนี่ยมันรวมทุกอย่างเข้าด้วยกันนะฮะแชร์
อืม
status ได้ แชร์รูป แชร์วิดีโอได้ แต่ที่มันกว่านั้นก็คือว่าเราไม่ได้แชร์แต่ตัวหนังสือ หรือเราไม่ได้เป็นนักเลงคีย์บอร์ดนั่งจิ้มกันอยู่อย่างเดียวนะฮะ
ค่ะ
ตัวของเราเข้าไปอยู่ในนั้นเลย เราสร้างอวตารของตัวเราเอง ต่อไปสมมติอยู่บ้านเหงา ออกไปนัดเจอกันที่เอ่อ จี ที เอช Studio ใน Gworld กันไหมนะก็ไปเจอกันในนั้นได้
นี่
ต่างคนก็ต่างยังอยู่ที่บ้านแม่ไม่ว่าด้วย อันนี้ข้อดีมากนะ
อืม
ไม่ต้องเสียตังค์ด้วยเพราะเล่นฟรี
ค่ะ ค่ะ
คือคือนี่คือตัวอย่างการใช้ชีวิตตามสโลแกนเขาอะฮะ Live another life นะฮะเรามีชีวิตอีกชีวิตหนึ่งอยู่ใน
อืม
Gworld เลย
ป๋าจะได้คุยกับใครบ้างไหมคะในนั้นหรือว่าป๋าจะทำอะไรที่
จะตามหาน้องสไปร์อย่างเดียวเลยครับ
ถ้าเกิดเข้าไปใน
จะเข้าไปที่โรงเรียนนาดาวในนั้นนะฮะ
<laughs>
ตามหาน้องสไปร์อย่างเดียวครับ
ค่ะ นี่ไง
คือเอาเป็นว่าส้มกับเบลยังไม่รู้จัก Gworld นี่พี่ก็ไม่คุยด้วยแล้วอะแต่ว่าไม่ได้อะตกเทรนอะนะอยากจัดรายการร่วมกับพี่คืนนี้ไปทำการบ้านมา
โอ้ ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เขารับสมัคร หนึ่งพัน คนแรกที่จะได้ทดสอบ Gworld กัน รีบไปสมัครเลยแล้วแล้วเดี๋ยววันศุกร์ไปเจอกันต้องมาคุยกันอีกทีว่าเล่นเป็นยัง
นี่ไง นี่
ชอบอะไร ชอบมากที่สุดไหนหรือว่าไม่ชอบอะไรก็บอกได้